สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว Maruko living in Japan ค่ะ เราเปลี่ยนชื่อของเราใหม่แล้วนะคะ Living in Japan ก็คือเราอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มารุโกะก็ชื่อของมารุโกะเองนะคะ เรามาสีข้าวค่ะทุกคน นี่เราจะแนะนำเครื่องสีข้าว เราอยู่ประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าเราอยู่บ้านนอก เราไม่ได้อยู่ในเมืองที่อยู่ในเมืองหลวงที่ตึกแสงสีไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราอยู่บ้านนอกคนบ้านนอกค่ะ ไป เราจะพาไปสีข้าวค่ะ ตามมารุโกะมาเลย ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปสีข้าวนะทุกคน เดี๋ยวนี้จะเป็นข้าว อันนี้จะเป็นข้าวเปลือกนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวเรากำลังจะเทเข้าไป อันนี้คือเครื่องสีข้าวนะทุกคน อันนี้คือพนักงานช่วยสีข้าว อันนี้เราจะเอาสตังค์ใส่ตรงนี้ ถ้าเป็นแบงก์ก็จะใส่ตรงนี้ อันนี้เป็นเหรียญ แล้วก็ข้าวมันจะมีลักษณะอยู่สองข้าวเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวที่สีออกมาเป็นธรรมดา อันนี้จะเป็นข้าวที่ออกขัดสีนิดนึง อาจจะออกสีเหลืองๆ เขาจะมีวิธีอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ หยอดเหรียญ แล้วก็กดว่าเราจะเลือกข้าวอะไรแล้วเทข้าวลงไปแล้วข้าวก็จะออกมา นี่ออกมาตรงนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการสีข้าวไป เอาพนักงานสีข้าวเทข้าวสี
いらっしゃいませ。
อ่ะ
お金を入れると、
ลืมเอาสตางค์ใส่ก่อน
お米投入口の扉が開きます。
อันดับแรกก็คือเขาบอกว่าเอาสตางค์ใส่ นี่ เอาอันนี้เราคือเงิน 1,000 เยนใส่เข้าไปเป็นแบงก์ถูก
クリーニング中です。
เอา
しばらくお待ちください。
เครื่องเขาก็จะทำงานนะคะทุกคนนี่
扉が開きましたら、お米を入れてください。
เราก็จะเทข้าวเข้าไป อันนี้เราซื้อข้าวมาจากเพื่อนเพื่อนที่บริษัท เพื่อนของเราก็เขาจะเป็น เขาจะมีนาเนาะนาของเขาเยอะ เขาก็จะแบ่งขายให้ จริงๆเขาไม่ได้ขายหรอก แต่ว่าเราขอซื้อเขา เพราะว่ามันราคาถูก
袋に通貨ボタンを押してください。
全部で
両替中も白から変換できます。
した方がいいね、今回ね、全部で。เราครอบครัวของเรามีอยู่3คนเนาะ เราก็จะใช้ข้าวที่เราทานกัน1ปีเราจะกินแค่กัน2กระสอบ เพราะกินข้าวไม่เยอะเนาะ ส่วนใหญ่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นเราจะกินข้าว ข้าวจะเป็นขนมปังมั่งข้าวมั่งอะไรเงี้ยแต่ตอนเช้าจะหนักขนมปังแล้วก็ตอนเที่ยงเราก็จะไปทานกันที่บริษัทก็จะเป็นอาหารกลางวัน นี่ อันนี้ก็เดี๋ยว ที่เหลือนี้เนาะ
うん。
ข้าวนี้เราก็จะสีออกมานะข้าวที่เราใส่ เดี๋ยวเขากำลังจะเข้าไปในเครื่อง เดี๋ยวสีข้าว ก็จะออกข้าวขาวออกมาตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เขาเรียกขี้แกบเนาะออกมาดูกันขี้แกบ ขี้แกบเดี๋ยวพอเวลาสีเสร็จแล้วขี้แกบก็จะออกมาตรงนี้ นี่ค่ะทุกคนจะเป็นขี้แกบ เขากำลังสีอยู่ขี้แกบก็จะออกมาตรงนี้แล้วแต่เราจะเอาขี้แกบเนี่ย เอากลับบ้านก็ได้ไม่เอาก็ได้แต่ว่าเรา ไม่เอาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอาแต่ข้าวขาวไปค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูเลย นี่เขากำลัง ออก เดี๋ยวตังใส่กระเป๋าก่อน เวลาข้าวออกเราก็จะดูเข้าไปตรงนี้ดูได้ว่าข้าวออกมาสวยไหม
電話中です。しばらくお待ちください。
ทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆนี่นี่จะเป็นข้าวขาวเราจะดูได้ตรงนี้แล้วก็ดูนี่ ข้าวขาว เดี๋ยวเราจะกดนะเข้ามาดูใกล้ๆต้องตังก็ตรงนี้ นี่ข้าวเขาจะออกมาตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวเราตีนเหยียบตรงนี้นะเอาเท้าเหยียบตรงนี้นะแล้วข้าวมันก็จะออกมานี่ นี่ออกมาแล้ว ออกมาแล้วข้าวสีขาว นี่ค่ะ ข้าวญี่ปุ่นก็จะไม่เหมือนข้าวไทยนะข้าวญี่ปุ่นมันจะเป็นมนๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นลูกกลมๆมันไม่เป็น เป็นข้าวไทยมันจะเป็นข้าวยาวๆแล้วลีๆ นี่เดี๋ยวเหยียบ อันนี้ก็จะเป็นเงินทอนเมื่อกี้เราใส่เข้าไป 1,000 เยน ข้าวสีข้าว 1 2 3 4 5 6 400 เยนก็ตกอยู่ประมาณ ถ้าเป็นคิดเป็นเรทไทย100 เยนก็จะตกอยู่ประมาณ23 บาทถึง25 บาทก็ตกประมาณข้าวสีข้าวทั้งถุงเนี้ยค่ะ100 บาท นี่
電話。
อันนี้ข้าวที่เรากำลังสีก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะเนี่ย ใช้เงินสีข้าวไป 400 เยน 安いな今回な。
失礼します。
โอเค เสร็จแล้วค่ะ สีข้าวก็ ค่าสีข้าวก็ตกอยู่ประมาณเงินไทยก็ประมาณ 100 บาท ข้าวหนึ่งกระสอบก็ตกอยู่ประมาณ 25 ถึง 30 กิโลเนาะ 20キロくらい
ありがとうございました。
เนี่ย โอเค
またのご利用をお願いいたします。
เสร็จเรียบร้อยนี่เราก็จะได้ข้าวแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ข้าวสีขาวแบบนี้นี่
続けて利用される場合は、
ข้าวที่เราได้มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน
お金とお金を入れてください。
นี่ ข้าวสวยวันนี้ได้กินข้าวอร่อยหอมหอม
お釣りがあります。お忘れにならないようお持ち帰りください。
หอมมากเลย โอเคค่ะ วันนี้ Maruko living in Japan ก็พาทุกคนมาสีข้าว ได้ประมาณครึ่งกระสอบค่ะทุกคน ไปเราไปหุงข้าวใหม่กัน วันนี้กินข้าวอร่อย บ๊ายบายค่ะ